เค
ดาววะ
ดาวดาวดาว
อีกตัวหนึ่งยุงเทิง
อยู่เทิงฟ้าเทิงฟ้าตัวนึง
ตกปะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ข้างหัวเลยไอ้
หลังหัวดาวบักเทิงฟ้ากับดาว ไอ้ชักแม็กยกซ้ำไปนะ ในในเมืองมีไอ้บังตู้ชุบอ่ะเหลือเหลือเหลือ ดาวอีกดาวอีก
ใช่ใช่ใช่
ดาวดาวจุดดาวจุดดาวเดี๋ยวมันก็ชุบกัน
ดาวดาวอีกตัวนึง
สวย
มีรถนะ
มาใส่ดาวเหลือได้บ้านเหลือได้บ้าน ดาวซ้ำได้ละ
อืม
เว้ยสุสานที่ตัวเลย
อยู่หน้าบ้านเหลือง
ดาวนึงดาวนึงเหลือตัวนึงเขาเขาซ้ายได้เขาซ้ายได้เขาซ้ายได้หลังบ้าน
แล้ว
ดาวดาว
โอ้ไอ้ไก่มาอีกแล้วพี่แบงค์เข้าห้องน้ำอยู่
สวยตัวนี้ ได้เยอะได้เยอะใจเย็นนะเอาแบงไหวอยู่ดอกมันขี่ไปก็เล่นได้เยอะแฮน ตึงเอานะแบงนะตึงเอาตึงเอา ขี่ไปก็เล่นได้เยอะเอาแหละ
อึบไว้ก่อนพี่แบงค์
ทั้งขี่ทั้งเล่นก็ไหวอยู่ดอกคนมันตึงเลย
พี่แบงค์อึบไว้ก่อน
เอาเด้อย่างไรพูดออกมาเปิดเรานะบอกเลย อืม ว่ามีค่าหรือมั้งเลย I know you love me ถึงอ๋อได้เยอะได้เยอะ ระวังนะพี่ล่ะตัวเนี้ยไปพูดแล้วล่ะระวังป่าข้ามแล้วล่ะ ในบาลีก็ได้ให้พ่อบาลีมากไอ้เด้อ เฮ้ยพี่ตัวเล็กมาข้างหลังนี่นี่สองแปดห้าสองแปดห้า
พบศัตรูแล้ว
พี่พี่ไหนพี่เห็นปะ ในเฮือนในเฮือนนี่แหละ อย่างไรอย่างไรอย่างไร ใส่ไปอย่างไร เอาขุดโซกอย่างวะ เฮ้ยค้างสับว่าถือวะ ขับไปในเฮือนแล้ว
พบศัตรูแล้ว
คือไปเทิงบ้านแล้วคือไปเทิงบ้านแล้ว เอาไปลอยคว้าไปลอยคว้า ตายได้บักภาคเลยโอชวาบักปอบ เรื่องค้าดีกว่าไอ้ ไอ้สับมันบล็อกไว้ลูกไปสับมันนะวะ นายเลขกลับทางบ้านเอาไว้แนวไหนกลับทาง บอกว่ากลับทางนะไอ้
มีคนมีคนขับรถเข้ามามีคนขับรถเข้ามา
บ่บ่ใกล้เลย ไปหาค่าดีกว่า ใจเย็นนะใจเย็นนะ
มีคนขับรถเข้ามาเด้อ
ซื้ออะไรอ่ะ เดี๋ยวเก็บตารางก่อน เฮ้ยค่านี่หว่าว้าวมันต้องแบบนี้สีจังไร เฮ้ยเสียง อยากคนหลายวะ โอ้ยค่าแตงผมป่ะเนี่ยโอ้โห
ไหน มีเก็บไอ้บอ มันมันออกมันออกมันออก
ว้าไม่บอกว่า หาปากสามมานะปากสามนะ
อ๋อมันมันไปชุบไอ้ไก่มันไปชุบอยู่ค่ายทหาร
ไปแม่ห้องไปน้ำปั้นไปห้องค่อยๆไป ค่อยๆไปได้บ่ต้องเฝ้าก็ได้ซ้ายแปดตัว เรียกว่าถือกินข้าวต้มนะ เปิดเรียกของบ่ครับเบื้องก่อน อ่ะเดี๋ยวกับซับไอ้ก่อนขัดซับไอ้ บ่ว่างไอ้กับเปิดเรียกของครับผม ซีซั่นนี่ข่อยบ่รอดเวลาเออรักษาเจ้าของหาแม่น เพราะว่ามันติดติดเบิดประเทศนะซีซั่น
คนติดเยอะกว่าคนไม่ติดอ่ะ
แม่นคนติดหลายครับ แต่ว่าก็รักษาเอาเบิดเดียวก็เศร้าเลยพี่น้อง ดูแลเจ้าของ
ทางบ้านพักสวยเพื่อน
ถ้าใครจะลองเพลงนี้ข่อยฟังนะคิมิโนโตะเนี่ยเอาเจ้าน่ะยีรู้ภาษาญี่ปุ่นน่ะ
ค่อยร้องเพลงไม่เป็น
เอาหน่อยเดียวเว้าซื่อก็ได้คิมิโนโตะเอาอีหยังมันมันบอกจังไหนไปข่อยบ่บ่ถูก
ไม่รู้
มามามาหนึ่งสองสาม
ไม่รู้
บ่รู้จังไหนมา
ไม่รู้
คิมิโนโตะแล้วอีหยังต่ออีหยังต่อ
ไม่รู้ค่อยไม่ได้ฟัง
บ่เสือบ่เสือเจ้าอยู่ญี่ปุ่นอย่างดีไหม
<laughs>
เจ้าต้องรู้เลยอะเจ้าอยู่ประเทศญี่ปุ่นน่ะบ่รู้จังไหน
ค่อยไม่ได้ฟังเขาร้อง
มาคิมิโนโตะมา
ไม่เอา
<laughs> บ่ข่อยแค่อยากรู้ว่ามันร้องแบบมันร้องถือข่อยร้องถือบ่แหมข่อยร้องถือบ่ คิมิโนโตะอิโซเดเออิโซอืออืโซโกจะสิบ่ถือบ่
ไม่ถูก
เดี๋ยวเอาลองสู่ฟังนะ
ถูกแต่คิมิโนโตะ
<laughs> เออ เอาหนึ่ง จักหน่อยจักหน่อยไหมจักหน่อยไหม
ไม่เอาอย่ามาแกล้งเดี๋ยวก็โดนยิงตาย
โอ้ยหน่อยเดียว โอ้ยจะอยู่ประเทศญี่ปุ่นอย่างดีเจ้าต้องได้แหละคิมิโนโตะเนี่ย
ไม่ก็ไม่เคยฟัง
อืม
พอรับสมัครพระเอกบ่
บอส ว่า
ไม่อะไร
<laughs>
อุตส่าห์ชีวิตคนจะตึงตึงอยู่นะเก็บเลย
โอ้โหถ้าเล่นหนังเล่นละครมันยากนะจริง เป็นตำรวจทหารก็ยากยิ่งยาก
แม่นมา
เอาใกล้ๆไปเป็นพระเอกหนังเราเขา
แม่นแม่นพอดีได้บ่ใกล้เลยกู
อยู่ไสล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เห็นบ่ใกล้
พบศัตรูแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยซับบ่ถือว่าพี่ ไปทางล่างอีกทางล่างอีกเพื่อ
พบศัตรูแล้ว
ริมน้ำริมน้ำเมื่อกี้
ก็จะตายตรงนี้หมดเลย
ดาววะ
ดาวดาวดาว
อีกตัวหนึ่งยุงเทิง
ฟังพี่เนาะ
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหัวสลิงไอ้วอดำเงินน่ะ เฮ้ยสองคำโตเลยว่ะ
อู้สองตัวเลยวะ
เอามันจะมีหมูมันเหลืออีกเยอะเทิงฟ้าเทิงฟ้าตัวนึง
ตกปะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ข้างหัวเลย
หลังหัวดาวบักเทิงฟ้ากระดาว ไอ้ชักแม็กยกซ้ำไปนะ เทิงฟ้าดาวตัวนึงนะบางหลังหัวกระดาวแล้ว อยู่บังในในเมืองมีไอ้บังตู้ชุบอ่ะเหลือเหลือเหลือ ดาวอีกดาวอีก
ใช่ใช่ใช่
ดาวดาวจุดดาวจุดดาวเดี๋ยวมันก็ชุบกัน
ดาวดาวอีกตัวนึง
สวย แต่ก็มันตกลงมาเปะมันชุบกันได้นี่หว่า
แม่น
อืม
มีรถนะ
เฮ้ยรถจอดรถจอดหัวสลิงหัวสลิง
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
มันเข้าบ้านเหลืองอ่ะ
ในบ้านเขาในบ้านแล้ว
หลัง
พบศัตรู
เขาในบ้าน
บ้านเหลืองหลังบ้านเหลือง
แล้ว
หมูมันมา
มาใส่ดาวเหลือในบ้านเหลือในบ้าน ดาวซ้ำได้ละ
อืม
เออเดี๋ยวจะป้อมฟักป้อมอ่ะ ร้อยเช้า
พบศัตรูแล้ว
แตกแตกแตก
ร้อยเช้าตายแล้ววะ
ครับครับแตก
สวย แถวดักแล้วเดี๋ยวเนี่ยใจเย็นเนาะ
เว้ยตาล่าปล่อยต้นอ่ะบังเงิน
เออ เว้ยสุสานที่ตัวเลย สิบสี่ตัวพอเอาลงอีกแล้วเหรอคือหลายเดี๋ยววะ
น่าจะชุบในเมือง
หน้าบ้านก็หน้าข้างหน้าก็มี
ใช่ปะ
ตรงข้างๆป้อมอ่ะห้องน้ำข้างๆป้อมอ่ะ
ซื้อโดน
หือ
ไผเหรียญลายซื้อโดนเปิดเปิดแถวๆนี้นะ
โอ้มันขึ้นมาชาร์จตัว
ตัวเหรียญลายปะ
ดูไอ้ตัวข้างๆป้อมมันขึ้นมาชาร์จตัวหนึ่ง
มาเหลืองมาเหลือง
พบศัตรูแล้ว
อยู่ตรง ตรงฉกศพค่อยอ่ะ กับอยู่ห้องน้ำข้างๆป้อม
โอ้ยของมันอยู่นี่นี่วะ
เฮ้ย อยู่หน้าบ้านเหลืองอ่ะ
เอ้ยอยู่ไอ้วอลชมพูยังมี
หลังมาเหลืองมีหลังมาเหลืองยังอยู่อยู่หลังมาเหลืองสองครับตัวเลย
สองตัวสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบ้านเหลืองก่อนดีกว่าอ่ะ
เอาบ้านเหลืองนี่แหละเฮาเฮาเล่นแถวนี้ก่อนใจเย็นเดี๋ยว มันดึงใส่พี่อะ ดาวนึงดาวนึงเหลือตัวนึงเขาเขาซ้ายได้เขาซ้ายได้เขาซ้ายได้หลังบ้าน มันชุบกันชุบกันมันชุบกันเยอะมันชุบกันเยอะ
มันมาชุบมันมาชุบ
ไหวเยอะดอกไหวเยอะดอก
ดาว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 
สวย
เฮ้ยไม่แตกได้ไง
อ๋อมันไปฝั่ง แล้ว
ดาวดาว
ว่ากระสุนกูจูเบิร์ดแม่กูเก็บมาบักหลายมีกระสุนสไนบ่ มีตัวอยู่บ้านเหลืองนี่อีก
พบศัตรูแล้ว
บ้านเหลืองไหนนี่
บ้านเหลืองเนี่ยเนี่ยหัวสลิงเนี่ยบางไอ้มาร์คแบบแถวตู้เนี่ย มีมีกระสุนสไนบ่แถวโซนเลยเฮ้ยลงไปหลังคา
ไอ้มันมีตัวพึ่งลง
ไอ้ไก่มันมีมันมีตัวชาร์จเจ้าข้างหลังอ่ะ
เอาดิไอ้ต้องหากระสุนสไนกันนะ กระสุนสไนเขาจนเบิร์ดอะพี่น้อง กระสุนสไนคือกูซื้อได้ดีกว่าเดี๋ยว
แตกแตกข้างหลังแตก
ชุบกันแล้วชุบกันอีกเนาะ
นึกว่าคนอะไรกัน
ว้า จะตื่นนี่ในบ้านในบ้านในบ้านหลังคาหลังคา
หลังคามันดาวแล้วนี่
ว่าอ๋อ
เฮ้ย สองตัว เย็นเย็นตัวหนึ่งใกล้ๆ
มีคู่ด้วย
ไหนจำ
เหี้ยมันโคตรหลายเลยเจเลยมัน
ดาวดาวตั้งไอ้วอชุบเนี่ยพี่ตั้งไอ้วอชุบ สวย
ช่วยได้เยอะนะ
ชุบชุบได้ครับ
ขับออกโอ้
หลังไอ้บอแดงหลังไอ้บอแดง
หมดที่ไปดี
เออตีวะเออตีวะคือส่งหลายเนี่ยเออโคตรวุ่นวายเลยบนหลายแท้ดอกมันคือหลายแท้ดอก โอ้โห ดีแล้วนะถือว่าสุดยอดนะ สารคามฝนตกแรงมาบ้า ถือเรียกว่าถือกินแล้วครับผม น้องธัญรักษ์สวัสดีครับน้องพลอยสวัสดีครับ โอ้ยหาดาวแล้ววะอู้เรียนไปไหนมาหาดาววะว้าวจิโร่มันค้าคูตัวนี้ป้าติโท